สวยนะครับ สวยๆสวยๆจ้า ข้างในจะสวยกว่านี้อีกนะครับผมข้างในข้างในข้างในเขาจะนะครับ ขึ้นไปด้านบนเข้าไปไหว้นะฮะขึ้นไปไหว้พระนะฮะ แล้วก็ทั้งหมดจะมีสี่ทิศนะครับผมสี่ทิศอะไรฮะสามารถเข้าขึ้นไปไหว้ได้เพราะ จะรวมนะฮะทั้งหมดนะครับผมเนาะในส่วนนี้นะครับ สามารถไปไหว้ได้จ้านะครับผมเนาะ